สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับวันนี้เราก็อยู่ที่เกม levistone ครับโดยอันนี้ครับก็เป็นตัวอัปเดตล่าสุดครับก็คือ Guild War ครับตอนนี้ระบบ Guild War ได้เข้ามาแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะโอเคครับก็จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเราจะ Guild War กันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเสาตรงนี้ครับโดยตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณสามอันครับตรงนี้คือเอ่อรอกิจกรรมมันเปิดก่อนก็คือกิจกรรม Guild War มันจะเปิดแล้วก็เราค่อยมาลงทะเบียนตรงนี้ครับ โอเคแล้วก็มาดูข้อมูลครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้างครับโดยการแข่งตัวเนี้ยมันจะมีประมาณทั้งหมดสามสิบสองกลุ่มครับก็คือตรงเนี้ยคือเมื่อเราสมัครปุ๊บอะมันจะมีแบบเขาเรียกอะไรการต่อสู้ลีกตรงนี้ครับมันจะสุ่มนะฮะก็คือพันธมิตรที่ลงทะเบียนทั้งหมดอะมันจะสุ่มเอ่อออกเป็นสามสิบสองกลุ่มก็คือมันจะสุ่มทั้งหมดในเกมเนี่ยใครที่อยู่กิลไหนกิลไหนมันก็สุ่มออกไปเจอกิลนั้นฮะ ส่วนตารางการแข่งขันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือวันศุกร์ครับจะแข่งตอนสองทุ่มนะครับจากสามสิบสองกิลก็คือทั้งหมดนะครับตีกันหมดคัดเหลือสิบหกนะฮะก็คือวันศุกร์นะฮะทุกวันศุกร์ อ่าแล้วพอวันเสาร์ครับตอนเที่ยงนะครับในวันเสาร์ตอนเที่ยงก็จะคัดอ่าสิบหกเหลือแค่แปดครับอันนี้มันจะเขียนผิดครับเป็นแปดสิงหาอะไรเนี่ยครับก็คือเขียนผิด อ่าส่วนวันเสาร์ครับก็ตอนสองทุ่มนะครับก็คือวันเดียวกันนะครับ ก็คัดจากแปดเหลือแค่สี่เท่านั้นครับ ส่วนวันอาทิตย์ครับก็คือเป็นจากอ่าเนี่ยจากสี่ทีมเนี่ยก็คือคัดรองชนะเลิศก็จะเหลือแค่อ่ามันจะมีสี่ทีมใช่ไหมก็คือแพ้ทีมหนึ่งก็จะได้รองชนะเลิศเอ้ยมันอ่าจะได้สามที่สามมา ส่วนอันนี้ครับก็วันอาทิตย์จะแข่งรอบชิงชนะเลิศก็คือสองทีมสุดท้ายแล้วก็คัดกันครับโดยการแบ่งกลุ่มก็จะสุ่มกับว่าเพื่อนๆที่สมัครลงไปเนี่ยมันจะอยู่ในเขาเรียกอะไร type A B C อะไรแบบนี้ก็อาจจะสุ่มไปนะครับ เพราะว่ากิลค่อนข้างเยอะมันก็จะสุ่มกันไปนะประมาณนี้ โดยรางวัลครับก็จะแจกกับทางพันธมิตรทางอีเมลก็คือแบบว่าพอสู้เสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าเหมือนจดหมายที่เวลาเข้ามาเท่านั้นครับโอเคครับ โดยตัวกติกาของตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีประมาณ perk ครับเขาเรียกอะไรเป็นเหมือน buff ต่างๆครับทั้งหมดสามสิบสาม สามสิบสอง buff นะครับสำหรับคนที่ ใช้ในกิลนะครับก็คือใช้ใช้ buff ได้ทั้งหมดแหละมันจะมีแบบถ้าใครอัพกิลเวลสูงก็จะมี buff ที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสองครับพลังโจมตีโดยรวมก็คือแบบว่าจะเป็นลีกมาตรฐานครับโดยการตัดสินผมคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นอาจจะอยู่ในลีกเดียวกันถ้าพูดว่ากิลนี้เลเวลเท่านี้ก็จะอยู่ในกิลเดียวกันนะ ส่วนสามนะผู้เล่นก็สามารถแข่งขันกับเพื่อนแพ้ชนะได้และและมีโอกาสได้รับด้วยรางวัลพิเศษก็คือคนชนะก็ได้คนแพ้ก็ได้แต่อาจจะได้น้อยได้มากก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้นั้นชนะหรือแพ้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อเลยครับก็เอาเข้าอันแรกครับก็การก่อตัวตรงนี้โดยตรงนี้มีทั้งหมดสี่รูปแบบครับเดี๋ยวผมอธิบายทีละอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนครับก็คือสนับสนุนครับ โดยสนับสนุนตรงนี้ก็คือมาจากการที่เราอัปเกรดไอ้ตรงที่เอาไว้เปิด buff ครับก็คือสถาบันวิจัยถ้าเรายิ่งอัพสูงเราก็มีโอกาสได้ buff ที่สูงขึ้น โดย buff แต่ละ buff ก็จะมีความสามารถตามด้านซ้ายนี่นะฮะแล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบไหนโดยค่า cost ของตัวเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ครับเรามีโอกาสได้เพิ่มก็คือยิ่งอัพสูงขึ้นก็สามารถเปิดคอร์สได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ผมก็จะเลือกอันที่เยอะที่สุดจริงๆเรามาลองอ่านรายละเอียดก่อนครับว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเช่นอ่าเราสนับสนุนแบบเลเวลสี่เนี่ยนักรบจะฟื้นฟู ห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเลือดทั้งหมดต่อรอบอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าพอมันหมดรอบมันจะสู้เป็นเหมือนคล้ายๆ turn-based ครับพอหมดรอบนึงมันก็จะฟื้น เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอันที่สองครับก็คือนักรบสามารถโจมตีได้มากกว่าสองครั้งแสดงว่าปกติอ่ะคือถ้าเพื่อนลองอ่านดีๆมันจะมีแบบว่านักรบอ่ะพอถึงรอบ turn นักรบอ่ะมันจะฟันได้ห้าครั้ง แต่ว่าอันนี้จะเพิ่มอีกสองครั้งกลายเป็นเจ็ดครั้งครับก็ค่อนข้างดีนะฮะ ส่วน buff skill ที่สามนะครับอันนี้ต้องสถาบันวิจัยเลเวลสิบสองครับก็คือนักรบจะมีความสามารถในการลดอาการบาดเจ็บผมคิดว่าอันนี้น่าจะลดทอนแล้วก็คิดว่าได้รับความเจ็บความบาดเจ็บน้อยลงอะไรประมาณนี้ครับส่วนตรงนี้สถาบันวิจัยสิบหกก็คือเพิ่มพลังชีวิตและความเสียหายของ warrior อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้พวก war เนี่ยมันตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็บวกพลังชีวิตด้วยทำให้มันถึกขึ้นนะต่อไปครับสายของนักเวทครับอันนี้สถาบันวิจัยเลเวลห้านะครับก็คือความเพิ่มความเสียหาย mage หรือนักรบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่มันเขียนตรงนี้คือเพิ่มความเสียหาย mage ถึงนักรบหมายความว่า mage อ่ะมันจะตีนักรบแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเขียนแปลประมาณนี้นะฮะเท่าที่ผมเข้าใจนะ ต่อมาครับแล้วก็ไอตัวนักเวทเนี่ย มีการโจมตี mage เพิ่มอีกสองครั้งสมมติเรายิงไฟ blast จะไม่ยิงไปลูกเดียวนะผมคิดว่ามันอาจจะยิงออกไปอีกสองลูกเลยประมาณนี้นะก็คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวต้องลองดูนะ ส่วน skill ที่สามนะครับก็คือเนี่ยลดโอกาสที่ mage จะถูกเลือกโดยมือธนูปกติอะตัวตัว mage อะจะชนะนักนักรบนักรบจะชนะตัว นักธนูส่วนนักธนูจะชนะ mage มันจะเป็นเป็นแบบแบบนี้นะฮะ ก็มันจะวนอยู่สามอย่างเนี้ยคือแบบว่าเนี่ยยิ่งอันนี้ลดโอกาสที่ mage จะถูกเลือกโจมตีโดยมือธนูคือปกติธนูอ่ะพอมันถึง turn มันใช่ไหมธนูมันจะยิงสุ่มครับสุ่มอาจจะไปโดน mage โดนอะไรเงี้ย mage ก็อาจจะตายได้ง่ายๆนะก็ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือลดอากาศที่โอกาสที่มันเลือกครับปกติมันจะเลือกเป้าไปที่นักรบอะไรก็อย่างนี้จะดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยทำให้มันไม่เลือกพวก mage ไงเพราะ mage มันบางอะไรประมาณนี้ครับ ส่วน skill ที่สี่นะครับก็คือเริ่ม turn ที่ห้าเมื่อ mage สร้างความเสียหายสองเท่าก็คือพอเราผ่านครบไปครบรอบห้า turn เนี่ย mage ตัวไหนที่ยิงแรงๆเนี่ยมันก็จะยิงแบบแรงมากขึ้นอีกสองเท่านะครับ ผมคิดว่าน่าจะ mage blast น่าจะดีนะโอเคประมาณนี้ ต่อไปครับ buff ของนักธนูนะครับโดย buff ของนักธนูทีนี้ก็คือทำเนี่ยเพิ่มความเสียหายของนักธนูให้ mage แรงขึ้นเนี่ยเห็นไหมปกติธนูมันจะยิงสุ่มไปหา mage ซะเยอะ ถ้ายิงไปโดน mage ปุ๊บมันก็แรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับส่วนสองครับ skill หลบหลีกก็คือแบบว่า ธนูเนี่ยมีอัตราการหลบหลีกเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าธนูจริงๆมันจะแพ้นักดาบนะแต่นักดาบจะเข้ามาถึงตัวได้ง่ายขึ้นนะอันนี้ ส่วนสาม skill ที่สามนะครับ turn แรกครับธนูจะต้องทำ critical ได้ก็คือแบบว่ายิงอัตรา critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเท่าที่ผมเดานะประมาณนี้หรืออาจจะทำอาจจะเพิ่มโอกาส critical ก็ได้ครับเนี่ย turn แรกเขียนอย่างนี้อย่างนี้นะฮะ ส่วน skill ที่สี่นะครับก็คือแม่นยำนะก็คือธนูมีอัตรา critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าทำให้มันติด cri แน่นอนเพิ่มขึ้นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะฮะ ต่อไปครับทั้งหมดครับตรงนี้ก็คือเราอัพมาถึงจุดไหนแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ครับโดยตรงนี้ครับก็คือ จุดสนับสนุนอันแรกครับ key ทั้งหมดคือแบบอัตรา critical ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกหน่วยก็คือจะเป็นนักดาบธนูหรือว่าเป็น mage ก็คือได้อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราจะเลือกอันนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนขั้นที่สองนะครับก็คืออัตราหลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทุกหน่วยนะโอเคต่อไป skill ที่สามครับก็คือเพิ่มความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายต่อหน่วยทั้งหมดก็แสดงว่าการโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นอีกห้าหน่วย ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ที่สี่ครับก็คือเพิ่มปริมาณเลือดทุกหน่วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้อันนี้เราสามารถเลือกได้หลังๆผมคิดว่า cost มันจะต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนครับส่วน skill สุดท้ายที่เป็นสีแดงแบบ legend เลยนะฮะก็เป็นแบบอันนี้เลยนะฮะทุกหน่วยจะได้รับโล่เมื่อเปิดผมคิดว่านี่จะคล้ายๆแบบโล่ของตัวนี้นะครับของอะไรนะ เขาเรียกอะไรตัวฮาโลครับที่มันเป็นโล่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ ก็ในรายละเอียดของตัว buff ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาอ่านดูก็ได้ แล้วก็เลือกให้เหมาะสมเวลาเรา war นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูหัวข้อต่อไปครับ โอเคครับ ก็ต่อไปครับจะเป็นตัวฟังก์ชันการจองตัวนี้ครับ ถามว่าฟังก์ชันการจองตัวนี้มันคืออะไรนะครับ อันนี้คือเราจะเลือกตัวละครของเราครับที่จะเข้าไปใช้สู้ครับในตัว Guild War นะครับ ก็จริงๆ อยากให้ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่แบบมีกิลมีคนเยอะๆเงี้ยให้พยายามตั้งชื่อเป็นชื่อของตัวเองนะครับ เพราะว่าเวลาหัวหน้ากิลเขาเลือกเนี่ยจะได้เลือกได้ง่ายครับ ก็ผมจะส่งเป็นตัวนักดาบหรือผมเอ่อนักดาบกับนักธนูไปก็คือแบบตัวนี้นะครับเป็นอ่าโปรเมอร์ฟี่แล้วก็นักเอ่อนักดาบสามตัวนะก็คือเอ่อในกิลหนึ่งมันมีสามสิบคน แต่คนหนึ่งอาจจะส่งได้แค่สามตัวเท่านั้นเราก็เลือกตัวที่เอ่อเจ๋งๆดีๆใส่มานะครับไอ้พวกตัวฟาร์มอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะโอเค ประมาณนี้ก็วิธีการเลือกตัวละครนะโอเคโอเคครับต่อไปก็จะเป็นระบบรูปแบบตรงนี้นะฮะ ก็โดยรูปแบบตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมที่ผมบอกว่าบางทีเพื่อนๆเข้ามาปุ๊บอะตัวละครมาเต็มอยู่ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนตัวยังไงอะสำหรับนี่ครับเราให้เราเลื่อนออกไปจากนี้นะ ก็คือให้เราเลือกตัวที่เราจะต้องการใช้อ่ะเราเลือกออกไปให้หมดก่อนเลยก็ได้ครับเนี่ยเราก็ลากลากลากออกไปทางซ้ายขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอะไรเงี้ยก็คือออกไปให้หมดนะ โอเค ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวหน้ากิลครับจะเลือกตัวไหนมาใช้อ่ะอย่างเช่นเนี่ยผมเลือกตัวนี้นะโยยุอ่าพลังมันสองสองแสนนะอ่ะผมเลือกตัวนี้นะอ่ะ คือเราจะต้องเลือกทีมให้มันสมดุลกันอ่ะเรามีบัวแดงมีอะไรเงี้ยเราก็เลือกมาได้ครับเราก็เน้นพลังสูงๆก่อนนะตอนนี้นะผมยังไม่ได้ดูอะไรมากมายนะ ก็เอาดาบสักสองเซตก็ได้ครับเนี่ยเราก็เลือกดูถ้าพยายามถ้าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้อยู่อยู่ในกิลผมหรืออะไรเงี้ย ก็ให้พยายามเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตัวเองมานะสามตัวเวลาเลือกมันจะได้เลือกง่ายครับบางทีบัวแดงอะไรเงี้ยมันก็ดูได้แหละแต่ว่าคือผมมันมันไม่ได้บอกว่าไอ้ตัวนี้มันใส่อะไรอะไรเงี้ยเราก็บอกไม่ถูกนะโอเคเอาเป็นนักดาบไปก่อนสักจริงๆเอาสักสามเซตก็ได้นะนักดาบอ่ะ คือมันจะไล่ตามตามเซตที่เราเลือกนะเนี่ยมันจะสุ่มไปเรื่อยอ่ะสามตัวอย่างนี้นะ ต่อไปเราก็เอาเป็นธนูมั่งก็ได้ครับเราก็เลื่อนมาข้างล่างนะเห็นไหมของลุงหมีเนี่ยเวลาเราตั้งชื่อปุ๊บมันก็จะเจอตัวละครของเราอะไรเงี้ยเอาอีกหน่อยก็ได้อ่ะ โอเคอ่ะใส่ไปฮะหนูฟ้านะโอเคเนี่ย เนี่ยครับก็ใส่ไปอ่ะไปสักได้สี่เซตแล้วก็เท่าไหร่แล้ว อ่าสี่ห้ายี่สิบตัวนะฮะ ต่อไปเราก็เอาเป็นนักธนูสักสองแล้วก็ mage สักสองก็ได้ครับอ่านักธนูเราก็ไปเลือกตัวสงสัยสงสัยน่าจะเอาเป็นเมอร์ฟี่นะฮะโอเค ก็จริงๆอยากจะให้แบบอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่าให้ตั้งชื่อมาแบบเมอร์ฟี่มันพวกนี้มันไม่เป็นไรครับเราเราดูตัวละครเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นตัวไหนนะโอเคเราก็ใส่ใส่ไปก่อนนะประมาณนี้ก่อน ก็อ่าตัวนี้นักดาบเราไม่เอานะนะเรายกเลิกนะตัวไหนไม่เอาเรายกเลิกนะเราก็เลื่อนออกไปข้างนอกแค่นั้นนะครับนี่เราพยายามเอาตัวนักธนูอย่างเดียวอะ ซัมเมอร์ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นเอาทำไมนักดาบอ๋อโอเค อ่าประมาณนี้ก่อนเราเลือกก่อน ก็คือให้เลือกตัวละครเนี่ยตัว ตัวเขาเรียกอะไรคนเจ้าของหัวกิลครับจะเป็นคอยเป็นคนคอยเลือกเองนะครับก็พยายามตั้งชื่อตัวละครของเรามาก่อนนะเนี่ยอ่ะพิษมา แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ส่วนใหญ่น่าจะเน้นเมอร์ฟี่กันนะน่าจะยิงดีนะผมว่าเดี๋ยวต้องลองดูศึกษาอีกทีนึงว่าจะต้องเอาตัวไหนนะโอเค นี่ครับอ่ะ นักธนูเมอร์ฟี่นะมันไม่ได้คัดกรองได้ว่ามันเป็นยังไงโอเคต่อไปก็จะเป็น mage นะครับ ก็ใส่ไปให้เต็มหน่อยตรงนี้นะฮะ ก็ mage เราก็เลือกอะไรอ่ะจะเป็นงูเป็นอะไรก็หรือจะพิมพ์พิมพ์ชื่อมาก็ได้นะว่าเอ่อตัวนี้เป็นงูเป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวผมมาลงหน่อยผมใส่งูมาบ้างเหมือนกัน พระไหวอ่ะพระมาด้วยพระต้องมีจริงๆเดี๋ยวต้องจัดใหม่มันเป็นพระมีอะไรเสริมอะไรเงี้ยมันก็ได้หมดนะฮะเนี่ย เราก็ต้องมาเลือกดูก่อนว่าจะเอาตัวไหนมาลงในตี้บ้าง ยูกินะอะไรเงี้ยอ่าเราก็จัดไปนะ โอเค เดี๋ยวผมหาก่อนนะ mage อ่ะมันก็ต้องใช้ mage มาสู้กันนะเพราะมีต้องมี heal แล้วก็มี mage damage อาจจะต้องปรับใหม่นะนี่แค่ทดลองดู ประมาณนี้ จริงๆจะจัดเองก็ได้หรือจัด auto ก็ได้แต่จริงๆจัดเองจะค่อนข้างดีกว่าลุงหมีมานี่เป็นไงล่ะ ประมาณนี้ก็คือให้เราเลือกตัวดีๆแล้วก็เอามาใช้อ่ะพระมาอีกตัวแล้วก็กดบันทึกได้ไหม เอาได้อีกเซตหนึ่งได้อีกเซตหนึ่งโอเค แล้วก็เลือกไปเลยครับ mage งูมาลองบ้างเออเนี่ยแล้วก็เอา mage แบบ หลายๆแบบมาลองครับ เพราะว่ามันจะมีตัวสำรองเขาเรียกอะไรพอมันตายมันก็ไปเรื่อยๆนะโอเคอันนี้ผมเลือกไปเล่นก่อนนะยังไม่ได้อะไรมากมายเราจะต้องมานั่งดูตัวละครอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนแบบ อ่ามันดีกว่านี้อะไรเงี้ย โอเคมันจะจัดได้เป็นประมาณนี้แล้วกดบันทึก อ๋ออ๋อมันเกินเพดานนะอ๋อแสดงว่าเกินไปห้าคนก็คือ ใส่ได้ไม่แค่ไม่แค่เกินตรงนี้นะโอเคบันทึก อ้าวทำไมเกินเพดานนะงงฮะ อ่ะถ้ามันไม่ได้จริงเรากด auto ฮะเนี่ยสามสิบคน กดยืนยันปุ๊บอ๋อมันจัดอ๋อต้องเหลือแค่นี้นะโอเคแล้วก็ กดบันทึกแล้วก็ปิดนะเนี่ยก็คือจะจะได้ทีมมาแล้วเห็นไหมครับก็คือทีมที่เราจัดเนี่ยขึ้นอยู่กับหัวกิลว่าจะจัดแบบไหนนะว่าจะเอานักดาบน้อยกว่านี้ก็ได้เนี่ยมันนักธนูสองนักธนูแถวเดียวเองอะไรเงี้ยหรือนักธนูสองแถวดาบลดไปแถวนึงแล้วก็เป็น mage สักสามแถวอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวหน้ากิลเป็นคนจัดนะโอเควิธีการจัดก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนโอเคครับก็ตรงนี้จะเป็นตัวกติกาในการจัดทีมอะไรประมาณนี้ครับก็โดยข้อแรกก็คือให้ผู้ผู้บังคับบัญชาคือหัวหน้ากิลครับในการจัดทีมนะก็คือสามสิบคนที่เลือกมานะ อ่าส่วนข้อสองก็คือการเริ่มต้นเนี่ยพอเราลงทะเบียนทีมแล้วคือเราสมมติจัดอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็บันทึกลงทะเบียนไปแล้วจะไม่สามารถแก้ไขทีมได้นะฮะ อ่าส่วนตรงนี้ครับก็พันธมิตรตรงนี้คืออันดับแรกเวลา turn แรกเวลาต่อสู้เนี่ยอ่าเราจะต้องสร้างความเสียหายสามหน่วยสามแต้มอะไรให้กับเป้าหมายก็คือเข้าเข้าไปฟัน damage แหละตอนแรกสามรอบก่อน พอรอบที่สองปุ๊บเห็นไหมเนี่ยจากนั้นยิงไปที่เป้าหมายก็คือตัวธนูเนี่ย อ่าจะแบบสุ่มหนึ่งนัดก็คือตรงนี้มันจะบอกว่าตัวนี้มันจริงมันต้องแปลว่านักธนูนะในการยิงหนึ่งนัด เนี่ยลำดับความสำคัญก็จะเขียนนะครับ mage จะชนะนักรบนักรบจะชนะนักธนูนักธนูก็ชนะ mage มันก็จะวนแบบแบบนี้ครับสามรอบนะฮะ ก็คือว่ามันจะสลับไปอย่างนี้ครับ อาสามครับในรอบสุดท้ายนักรบแนวหน้าเนี่ยจะโจมตีศัตรูที่ใกล้สุดห้าครั้งก็คือนักรบอ่ะพอมันถึง turn นักรบเสร็จปุ๊บมันจะไปฟันอีกทีห้าครั้งอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะวนกลับมาใหม่เลยจนกว่าทีมพวกนั้นจะตายหมดนะก็จะเป็นแนวประมาณนี้เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูด้วยก็เป็นคลิปของคนจีนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเคครับก็ตรงนี้จะเป็นตัวคลิปจีนที่เขาขึ้นมาครับเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์นะก็คือลงสามสิบสองทีมนะครับอันนี้ก็จะถึงเวลาที่เรา war ครับก็จะเข้าทีมนั้นทีมนี้ก็มาเจอกันเห็นไหมครับแล้วก็กดต่อสู้นะฮะอ่ามันก็จะเข้าไปที่ตรง guild war เวลาต่อสู้ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะฮะมาแล้วเนี่ยครับมันจะผลัด turn กันอย่างเงี้ยครับเห็นรอบแรกจะเป็น mage ในการโจมตีเห็นไหมมาโจมตีใส่ war อ่ารอบที่สองเป็นนักธนูนักธนูก็จะยิงสุ่มนะฮะ อ่ารอบที่สามก็เป็นตัว warrior ในการฟันกันห้าครั้งครับเห็นไหมที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะ ดูภาพจะเห็นชัดเจนกว่ามีพระฮิวด้วยเห็นไหมก็สลับวนไปอย่างเงี้ยครับเนี่ย mage ยิงธนูยิงแล้วก็ ดาบฟันกันไปเรื่อยๆเงี้ยจนกว่าทีมข้างล่างจะหายครับเนี่ยจะขึ้นอยู่ว่าอันนี้ชื่อกิลนี้อันนี้ชื่อกิลนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา buff ไหนมาใช้ด้วยเห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะเป็นวนๆไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูครับก็ต่อสู้ต่อสู้จบเห็นได้เลยถ้าเกิดฝั่งนู้นแบบพลังน้อย เอช พี น้อยหรืออะไรเงี้ยหรือจัดตัวมาไม่ดีเนี่ย ทีมเราก็แพ้ได้เห็นไหมครับเนี่ยฝั่งนั้นนะใจใกล้แพ้แล้วครับเพราะว่ามันโดนธนูมันยิงแรงเห็นไหมเนี่ยยิงขี้หกหมื่นห้าหมื่นเงี้ย นะพอพอตัว Guild War มันจบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหม โอเคครับพอมาถึงตัวนี้ครับเห็นไหมมันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเออกิลเราขึ้นขึ้นมาถึงแถวไหนอะไรประมาณนี้ก็จะสู้ต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่ง สู้ต่อไปสู้ต่อไปอะไรประมาณนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจัดแบบไหนนะนี่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนเอาตัวไหนมาใช้ผมคิดว่าดูทรงมันจะเป็นแบบเน้น damage พื้นฐานอย่างเดียวนะคงจะไม่ได้มี skill แบบว่างูมีอะไรมาเงี้ย คือยิ่งตีแรงเท่าไหร่มันก็ยิ่งแบบนะครับ damage สองแสนสามแสนอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมก็เห็นนะฮะ ดาบมันก็ฟันไม่แรงมากครับเนี่ยสองหมื่นหกหมื่นอะไรเงี้ยก็ถือว่ายังไม่แรงเท่ากับพวกนักธนูอะไรพวกนี้ครับ เนี่ย พอมันแพ้ปุ๊บมันก็จะเอ่อเขาเรียกพอจบรอบปุ๊บมันจะกลับไปที่เดิมเห็นไหม เนี่ยถ้าตัวไหนตายก็หายไปโบไปเห็นไหมเนี่ยมันโบไปเรื่อยเงี้ยนักธนูนัก mage ส่วนใหญ่ก็ใช้ธนูสองแถวใช่ไหม สองแถว mage สองแถวแล้วก็วอสองแถวอะไรประมาณนี้ครับเท่าที่คิดดูนะเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยไหมทีมนี้แตกทีมนู้นชนะอะไรเงี้ยก็ดูพลังจากด้านล่างด้านล่างก็ได้ครับเห็นไหม คือถ้าเริ่มแพ้ไปแล้วรอบแรกอ่ะคือแพ้ไปจังหวะหนึ่งผมคิดว่าแพ้ตลอดอ่ะ เนี่ยดูมันมันห่างอ่ะ damage มันห่างแล้วคราวนี้มัน เห็นไหมครับมันก็จะสู้ไม่ได้แล้วประมาณนี้นะครับโอเคครับ โอเคครับวันนี้ก็เนื้อหาน่าจะมีประมาณนี้แหละครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถกด Super Chat ใต้คลิปได้หรือว่า donate ได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสมัครเป็นสมาชิกครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะก็จะได้เข้า the gang ของลุงหมีครับจะได้ตาโลโก้เป็นหมีเวลาเข้า live stream นะครับทุกวันศุกร์นะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ